สวัสดีค่ะ เราก็จะเข้ามาอีกใบหนึ่งของ BI นะคะ กดโอเคเข้าไปนะคะ เดี๋ยวระบบจะวิเคราะห์การขายออกมานะคะ วิเคราะห์การขาย โปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกข้างๆว่า ชื่อกลุ่มลูกค้า ชื่อกลุ่มลูกค้ามาหมดแล้วนะคะ ก็ and y อันไหนที่ไม่ใช้แล้วก็เอาออก ชื่อสินค้าเอาออก มูลค่าส่วนลดเราออกนะคะ เมนู เกรด Excel นะคะ N4 เอกสารก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ Yes ต้องการดูเอกสารนะคะ นี่คือเอกสารหน้าตานะคะ เรียบร้อยค่ะ